สวัสดีตอนเย็นครับผม <laughs> เย็นนี้ปีนต้นมะพร้าวน้ำหอมนะปีนบันได ให้ดูบันไดโน้นบันไดข้างล่างเห็นไหมสูงมาก <laughs> หกเมตรมะพร้าวสูงกว่าหกเมตรแล้วนะเอาเลื่อยมาเอาเชือกมานะมัดทลายมะพร้าว แล้วก็ใช้เลื่อยเลื่อยนะนะตัดทลาย แล้วเดี๋ยวค่อยๆปล่อยลงไป <laughs> ก็ได้กินนะครับผม ให้ลูกเมียได้กินมะพร้าวน้ำหอม <laughs> ถ้าผมไม่ไปปีนลงมาเนี่ย ก็ไม่ได้กินก็จะเป็นอาหารกระรอก ช่วงนี้กระรอกงดกินมะพร้าวเพราะมีมะม่วงให้กินเยอะมาก มะม่วงทั้งบ้านผมบ้านเพื่อนบ้านเหลือเฟือเลย <laughs> บ้านมีรั้วเนี่ยเขาปลูกผลไม้แล้วเขาไม่เกี่ยวอะนะตั้งแต่ออกดอกจนถึงร่วง <laughs> นะเป็นอาหารกระรอกอาหารนกนะนะครับผมนะเอ่อทุกอย่างนะแค่ลงมือทำนะฮะมันก็จะมีคำตอบ <laughs> เราสามารถสร้างคำตอบที่สวยงามได้แต่ว่าเราต้องลงมือทำครับผมสวัสดีครับ